अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็เปลี่ยน background นะคะเปลี่ยนพื้นหลังใหม่เปลี่ยนวิวใหม่นะทุกคนมีแต่วิวเดิมๆนะคะกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันนะคะ แล้วก็ ผ้าคลุมก็ยังเดิมๆนะทุกคนค่ะขวัญเป็นคนที่แบบใช้อะไรคุ้มมากนะไม่ใช่ว่าเราใช้จนแบบใช้ไม่ได้นะแต่ว่าก็คือเราใช้ให้มันคุ้มที่เราซื้อมาเนาะมันก็ยังใช้ได้อยู่มันไม่ได้แบบดูไม่ดีอะไรนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทนดูผ้าคลุมแบบซ้ำๆซ้ำๆของขวัญไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะนะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ แต่งงานแล้วนะคะอยู่กินกันด้วยความเขาเรียกว่าอะไรอัตคัดขัดสนคือกินอยู่ตามมีตามเกิดนะคะอันนี้คือหัวข้อเป็นหัวข้อเดียวนะคะทุกคนค่ะแล้วขวัญก็จะบอกว่านะคะ ที่ขวัญแบบเล่ามาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานหมดเลยนะทุกคนตั้งแต่เรื่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อาจจะมีถึง10หัวข้อเลยก็ได้นะคะแต่ว่าขวัญก็จะมาพูดทีละหัวข้อทีละหัวข้อเนาะแต่ขวัญก็ไม่ได้แบบเกริ่นมาตั้งแต่หัวข้อแรกแต่ว่าขวัญเพิ่งจะมาเกริ่นหัวข้อนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็แบบทนฟังหน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้นะคะเรื่องการใช้ชีวิตคู่เนี่ยคือมันมีปัญหาเยอะมากนะทุกคนและแบบบางคนก็หาทางออกไม่ได้นะคะบางคนก็คือแก้ไขเฉพาะหน้าไม่ได้นะไม่รู้จะทำยังไงนะคะวันนี้ขวัญก็แบบ จะมาแบบบอกทีละหัวข้อทีละหัวข้อนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างต้อง รู้อะไรต้องอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงมันถึงจะ ไปรอดนะคะกับการใช้ชีวิตคู่เนาะเพราะว่าขวัญก็เข้าใจแหละเพราะว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเนาะนั่นแหละโอเควันนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะเรื่องที่ขวัญจะพูดเนาะนั่นแหละก็คือเรื่องแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันอย่างแบบตามมีตามเกิดตามอัตคัดขัดสนอะไรก็ไม่สนใจนะคะนะนั่นแหละคือขวัญก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตแต่งงานนะคะทุกคนค่ะพอแต่งงานกันมาแล้วเนี่ยหนึ่งแหละความรับผิดชอบมันต้องตกไปอยู่ที่ผู้เป็น สามีนะคะนะมันต้องตกไปอยู่ กับสามีนะคะความรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะทุกคนทั้งหมดแล้วก็ส่วนภรรยาเนี่ยส่วนภรรยานะคะคือเป็นผู้สนับสนุนสามีนะคะสนับสนุนในที่นี้ก็คือให้กำลังใจนะทุกคนให้กำลังใจอยู่ข้างๆสามีนะคะนะไม่ทิ้งสามีไปไหนเวลาที่เขามีปัญหานะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องที่แต่งงานกันมาแล้วถ้าให้กำลังใจกันอยู่เคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหนเวลาลำบากเนี่ยเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะทุกคนสามีเขาก็จะมีแรงมีกำลังใจมีเขาเรียกว่าอะไร มีใจที่จะสู้ต่อนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ภรรยาเขาเนี่ยลำบากนะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าได้ภรรยามาแล้วเนี่ยถ้าภรรยาไม่สนับสนุนสามีไม่ส่งเสริมสามีไม่ทำอะไรเลยเอาง่ายๆว่าไม่ทำอะไรเลยนะไม่ทำอะไรเลยที่มันเป็นความดีนะคะสามีก็หดหู่นะทุกคนคือเขาจะผู้ชายนะเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงนะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนแบบมาตำหนิเขาแบบอะไรที่มันไม่ดีอะทุกคนตำหนิในเชิงที่แบบ ไม่ดีอะถ้าสมมติว่าเราตำหนิเรารู้ว่าเราจะตำหนิยังไงให้เขาแบบฮึดสู้อะอันนั้นน่ะได้แต่ว่าถ้าตำหนิแบบให้เขาแบบเสียหายๆอย่างเงี้ยคือผู้ชายทุกคนเข้าใจไหมมันก็จะแบบมีความแบบโอ้น้อยเนื้อต่ำใจยิ่งกว่าผู้หญิงนะทุกคนเอาจริงๆนะคือแบบคือไม่อยากทำอะไรเลยนะคะคือมันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องแบบว่าแต่งงานมาแล้วอยู่อย่างนั้นแหละอยู่ตามมีตามเกิดคือไม่มีอะไรก็ไม่มีอยู่อย่างนั้นน่ะอยู่เคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นกินอะไรก็กินแบบนั้นนะทุกคนคือจะไม่เปลี่ยนคือจะไม่ทำอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผู้เป็นภรรยานะคะเราจะต้องรู้วิธีนะคะที่จะทำให้สามีเนี่ยเขาไม่ให้ เราลำบากไม่ให้เราแบบ คิดอะไรที่มันไม่ดีทำอะไรที่มันไม่ดีทุกคนถ้าสมมุติว่าภรรยาดีสามีก็ดีนะพอสามีดีปุ๊บมันก็จะส่งผลย้อนกลับมาหาเราเราก็จะมีแรงกำลังใจอุ๊ยสามีฉันดีอย่างนั้นสามีฉันดีภรรยาก็ สามีก็จะบอกว่าภรรยาฉันดีอย่างนั้นภรรยาฉันดีอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดที่จะทำให้สามีภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ด้วยความรักที่มันเป็นสิ่งที่ดีรวมอยู่ในนั้นด้วยนะทุกคนมันก็เลยจะไม่มีเรื่องแบบว่าแต่งงานมาแล้วต้องอยู่ตามต้องกินตามมีตามเกิดอยู่ตามมีตามเกิดอัตคัดขัดสนอะไรก็ไม่แก้ไขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันดับแรกเลยมันต้องอยู่ที่ตัวภรรยาเองนี่แหละถ้าภรรยาแบบส่งเสริมสามีนะเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะทุกคนเพราะว่าสามีเนี่ยเขาเป็นผู้ชายก็จริงเข้มแข็งแต่ภายนอกก็จริงนะทุกคนแต่บางทีจิตใจเนี่ยโอ้โหอ่อนปวกเปียกกว่าผู้หญิงอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจสามีเยอะๆนะคะนะ เขาเนี่ยจะได้ดูแลเราดีๆนะคะนะแล้วเรื่องแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขวัญอยากจะฝากไว้มันน้องแมวข่วนโซฟาเลยอะ นะขวัญก็แบบระแวงอยู่เรื่อยเลยโอ๊ยขอโทษทีนะคะนะ มันก็ต้องมีโพยนิดนึงนะทุกคนแล้วเปิดพัดลมมันก็ลมแรงนะต้องขออภัยนะคะนะ แล้วอีกอย่างนึงนะคะที่ขวัญอยากจะบอกไว้นะคะนะ ชีวิตคู่แต่งงานของหลายๆคนนะคะ ที่บอกว่าแต่งงานมาแล้วเนี่ยลำบากนะทุกคน ขวัญไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะแต่งงานก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะทุกคนค่ะนะต้องเลือกหน่อยนะคะถึงแม้ว่าแบบจะเลือกหลายจะเลือกน้อยก็เลือกหน่อยนะคะนะดูคนหน่อยนะคะนะคือต้องจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเริ่มต้นที่ภรรยาอย่างเดียวสามีก็ต้องด้วยนะคะนะคือถ้าสามีแบบขี้เกียจอะทุกคนคือเราส่งเสริมยังไงก็ตามแต่เราพูดดีก็แล้วเราทำดีก็แล้วคือเราทำพยายามทำทุกอย่างผลักดันทุกอย่างก็แล้วแต่คือเขาไม่ทำอะไรเลยเขาไม่พยายามอะไรเลยไม่พยายามเพื่อเราไม่พยายามเพื่อตัวเขาเองเลยอันนั้นก็สุดแล้วแต่จะพูดสุดแล้วแต่ โอ๊ยขวัญก็ไม่รู้ว่าสุดแล้วแต่บุญวาสนาสุดแล้วแต่บุญแต่กรรมเลยทุกคนคือถ้าสามีแบบนี้ก็โอ๊ยทุกคนคะหาใหม่เถอะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบ มันได้มาแล้วมันไม่พยายามที่จะทำให้เราแบบอยู่ดีมีสุขคือมีชีวิตที่ดีขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องมีซะดีกว่านะทุกคนสามีแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าแบบมีสามีที่แบบขี้เกียจทำงานไม่ทำมาหากินคือแบบอยู่แต่บ้านนอนกินอย่างเดียวใช้เงินอย่างเดียวให้ภรรยาหาอย่างเงี้ยก็ คือปล่อยมันไปเถอะค่ะทุกคนค่ะสามีแบบนี้ก็ไม่ต้องเอามันหรอกนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะชีวิตคู่แต่งงานนั่นแหละขวัญถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนการที่จะมาอยู่จุดจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเล่นๆนะทุกคนคือปัญหาทุกอย่างมันเริ่มแบบตามมานะทุกคนคือก่อนที่เราจะแต่งงานอยู่กับพ่อแม่หรือว่าอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะทุกคนพอมาอยู่กับคนอีกคนนึงที่เรียกว่าสามีหรือว่าเรียกว่าภรรยาเนี่ยมันก็อีกความหมายนึงไปเลยนะทุกคนคือถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะคือให้ตายเถอะนะ ตีกันหัวค่ำเช้าค่ำหัวเย็นหัวเช้าเลยให้ตายเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รอดแน่ๆนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มัวแต่จะมาแบบ โทษกันนะคะหลังจากที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่โอเคนะทุกคนมันก็ไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะแต่งงานเราก็ต้องดูให้ดีๆนะคะนะทั้งสองฝ่ายนั่นแหละผู้ชายก็ดูผู้หญิงให้ดีๆผู้หญิงก็ดูผู้ชายให้ดีๆนะคะคือเข้าใจไหมว่าผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ เขาเรียกว่า นับสัวทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยอ่ะความต้องการไหมความต้องการของผู้หญิง10ของผู้ชายมีแค่1อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือขวัญเปรียบเทียบนะนั่นแหละมันก็เลยจะทำให้แบบชีวิตคู่มันต้องปรับตัวตรงนี้ด้วยนะทุกคนค่ะนั่นแหละนะคะนะเพราะว่าคนเรา ผู้หญิงกับผู้ชายมันก็อย่างว่าเลยเนาะคือมันก็คนละอย่างกันไปเลยนะความต้องการของผู้ชายก็อีกแบบนึงความต้องการของผู้หญิงก็อีกแบบนึงนะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนะการแต่งงานมาแล้วเนี่ยอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้นะทุกคนอย่าให้มันเกิดเรื่องอัตคัดขัดสนเรื่องการอยู่การกินเรื่องแบบต้องอยู่ตามมีตามเกิดนะขวัญก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาแต่งงานนะคะก็ต้องดูให้มันดีๆนะคะอย่าให้ใครนะคะมาว่าเราได้เนาะว่าแบบแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แล้วแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะไม่มีอะไรกระเตื้องไม่มีแบบ แบบไม่ขยับไปไหนเลยนะคะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะกินอะไรก็กินอย่างนั้นนะคะนะคือแบบสามีก็ไม่ทำให้ภรรยาแบบรวยขึ้นมาเลยภรรยาก็ไม่ทำให้สามีรวยขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเรานะคะมาอยู่ด้วยกันแล้วตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วนะคะเรื่องแบบนี้เราต้องพยายามนะคะทุกคนค่ะนะ คือเอาง่ายๆนะคะว่าขวัญเข้าใจแหละว่าบางทีเนี่ยเหมือนภรรยาต่างชาติสามีต่างชาติอย่างเงี้ยคือสามีชอบอีกอย่างนึงภรรยาชอบกินอีกอย่างนึงมันต่างกันนะทุกคนคือเราทำให้กันได้นะแต่ว่าก็คือกินคนละถ้วยก็จริงแต่คือพอเวลากินแล้วก็อร่อยใครอร่อยมันขวัญก็เข้าใจนะแต่ว่าคือพอถ้าสมมติว่าภรรยากับ สามีเนี่ยสามีภรรยาเข้าใจกันแล้วเนี่ยคือคนอื่นมันจะ ไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลยนะทุกคน จริงๆนะเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นะคะเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรก็ตามแต่นะคะขอให้แบบว่าพยายามดันตัวเองให้มันมาถึงจุดที่จุดหนึ่งในเมื่อเราพยายามทำแล้วทำมันดีที่สุดแล้วนะคะคือมันได้แค่เนี้ย ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมันก็ดีกว่าไม่พยายามเลยใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นนะคะชีวิตคู่แต่งงานมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะขวัญก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะนะแล้วถ้าใครนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอแล้วมีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่า Add Facebook ขวัญมาได้นะคะ เพื่อจะส่งข้อความมาสอบถามส่วนตัวก็ได้นะคะนะแล้วก็ฟังคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะนะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ